น้องบอสครับ
ฮะ
ทำอะไรครับ
เล่นเกมรถ
เกมอะไรลูก
เนี่ยเกมเล่น
เกมอะไรครับเอาเล่นให้ดูที่เล่นเพื่อนๆดูเลยลูก
เลอะ
โอ้โหบอสนี่ชอบเกมมากเลยนะครับรู้สึกจะเป็นรถอะไรอ่ะ รถซีแพคใช่ไหมลูก
รถ ไม่รถเทปูนเป็นแบบนี้
ก็นั่นแหละก็เลยรถซีแพคลูกรถเทปูนครับ
เหรอ
อุ้ยสวยจังเลยครับ
แล้วแล้วตื้อตื้อรถตรงนี้เดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
แต่หนูตื้อรถมาสองคัน
ครับเอาเล่นเลยครับเล่นเลยเอาเล่นให้ดูสิ โอ้บอสชอบมากเลยครับทุกคน
แล้วใส่ปูนตรงนี้ก่อน ไอเนี่ย
รถผสมเสร็จครับ โอ้โห มีพลาดไหมครับ
ฮะ
มีพลาดไหม
ค่ะคืออะไรอ่ะ
พลาดอ่ะ ถอยรถรถตกถนนอะไรเงี้ย
เนี่ย
มีไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
มีด้วยเหรอโอ้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มาตะทำอีกนี่
อืม
เดี๋ยวหนูเข้าเอาตัวเข้าไปในรถ
พัดยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวานเนี่ย